ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่า จะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่า ประวัติพระคงกุเก่า พระคงกรุใหม่ จังหวัดลำพูน พระคงกุเก่า พระคงกุใหม่ จังหวัดลำพูนนั้น หรือที่ในสมัยก่อนเขาเรียกว่า เมืองหิริพุนชัย เป็นเมืองเก่าแก่ของไทย กล่าวตามตำนานพงศาวดารไว้ว่า เมืองหิริพุนชัย ถูกสร้างโดยฤาษีสี่องค์ มีฤาษีวาสุเทพหรือพระสุเทวฤาษี เป็นผู้นำในการสร้าง แล้วเสร็จในราวปีพศหนึ่งพันสองร้อย ต่อมาในปีพศหนึ่งพันสองร้อยห้า พระนางจามเทวี พระธิดาของพระเจ้าจักรวรรดิราช กษัตริย์มอญที่ครองเมืองละโว หรือลพบุรีในสมัยนั้น ได้รับการอัญเชิญมาเป็นกษัตริย์เมืองหิริพุนชัย พระองค์ได้ทรงนำพระพุทธศาสนา พระไตรปิฎกรวมทั้งวิทยาการต่างๆมายังเมืองหิริพุนชัย ทรงสร้างวัดและถาวรวัตถุทางพระพุทธศาสนาเป็นอันมาก ที่สำคัญที่สุดคือในปีพศหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม พระนางจามเทวีทรงสร้างจตุรพุทธพุทธปราการ โดยสร้างวัดไว้ทั้งสี่ทิศ ชาวเมืองเรียกกันว่าวัดสี่มุมเมือง ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นการคุ้มครองเมืองไว้ทั้งสี่ทิศคือ วัดพระคงฤาษีอยู่ทางด้านทิศเหนือ วัดประตูลี้อยู่ทางด้านทิศใต้ วัดดอนแก้วอยู่ทางทิศตะวันออก วัดมหาวันอยู่ทางทิศตะวันตก นอกจากนี้ ที่พระเจดีย์ฤาษีวัดพระคงฤาษียังปรากฏรูปพระฤาษีทั้งสี่ประทับยืนในซุ้มคูหา พร้อมมีคำจารึกใต้ฐานว่า สุเทวฤาษีผู้รักษาเมืองฝ่ายทิศเหนือ สุกะทันตะฤาษีผู้รักษาเมืองฝ่ายทิศใต้ สุพรหมฤาษีผู้รักษาเมืองฝ่ายทิศตะวันออก สุมนรทะฤาษีผู้รักษาเมืองฝ่ายตะวันตก วัดสี่มุมเมืองนี้ นับเป็นพุทธาวาสสำคัญของจังหวัดลำพูน และเป็นแหล่งกำเนิด พระกุสกุลลำพูนอันมีชื่อเสียงที่สุดในจังหวัดอีกด้วย อาทิพระรอด หนึ่งในพระชุดเบญจภาคี พระคง พระลือ พระเปิม และพระบางเป็นต้น ซึ่งจะมีรูปแบบของศิลปะทวารวดี และศิลปะศรีวิชัย พระกุเก่าเหล่านี้จึงน่าจะมีอายุราว หนึ่งพันสามร้อย ปี มากล่าวถึงวัดพระคงฤาษีหรือวัดอนันทราม ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ทางทิศเหนือ มีสุเทวะฤาษีเป็นผู้รักษาเมือง พระสกุลลำพูนที่พบณกุแห่งนี้คือพระคงหรือพระลำพูน หนึ่งในพระชื่อดังของลำพูน ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นพระสมัยเดียวกับพระรอด และสร้างโดยสุเทวฤาษีเช่นเดียวกัน ตามความหมายแล้ว คงหมายถึงการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ภายใต้ซุ้มโพธิพุทธคยา ดังนั้นจึงมีพุทธศิลปะที่งดงามสง่า องค์พระประธานประทับนั่งขัดสมาธิเพชร แสดงปางมารวิชัย ภายในซุ้มใบโพธิ์เหนืออาสนะฐานบัวเม็ด มีจุดไข่ปลาเรียงอยู่ด้านหน้าโดยรอบสองชั้น พื้นผนังโพด้านหลังมีความประณีตและอ่อนพลิ้วงดงามมาก เส้นประมาณณมณฑลเป็นเส้นซุ้มครอบลงมาตลอดด้านซ้าย พระพักตร์ป้อมเอิบอิ่ม พระอุระอวบล้นล่ำสัน พระคงเป็นพระเนื้อดินเผา ขนาดเล็กกระทัดรัด กว้างประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตร สูงประมาณ สองจุดแปด เซนติเมตร มีทั้งสีขาว สีเหลืองพิกุล สีเขียว สีแดง และสีดำ แต่เป็นที่นิยมที่สุดจะเป็นพระคงสีเขียว พบมากที่วัดคงฤาษี และมีกระจายอยู่ทั่วไปตามวัดต่างๆ ในลำพูนรวมทั้งเชียงใหม่ สันนิษฐานว่าน่าจะมีการนำพระคงมาบรรจุที่กุ ที่หลังจากมีการแตกกุจากวัดคงฤาษี และเนื่องด้วยพระคงมีการแตกกุมาหลายครั้ง จึงมีการแบ่งแยกออกเป็นกุเก่าและกุใหม่ พระคงกุเก่าให้สังเกตเนื้อขององค์พระ จะมีเนื้อละเอียดหมึกนุ่มแต่มีความแกร่งและปรากฏว่านดอกมะขาม เป็นจุดสีแดงเล็กๆประปรายตามผิวขององค์พระ ส่วนพระคงกุใหม่เนื้อขององค์พระจะค่อนข้างยุ่ยและหยาบ โดยเฉพาะว่านดอกมะขามและแร่ที่จมอยู่ในเนื้อจะหยาบและกระจายอยู่ตามผิวและฝังอยู่ในเนื้อมาก พระคงมีพุทธคุณเป็นเลิศในเรื่องคงกระพันชาตรีดังคำกล่าวเปรียบเปรยของชาวเมืองเหนือว่า พระคงเป็นพงศาวดารของทหาร ส่วนพระลือเป็นพงศาวดารของยอดขุนพล พระคงนับว่าเป็นพระเก่าแก่ที่น่าสะสมมากพิมพ์หนึ่ง ซึ่งถือว่าสนนราคาเช่ายังพอสู้ไหว ก็ขึ้นอยู่กับความสวยงามและความสมบูรณ์ขององค์พระด้วย และเป็นเรื่องปกติที่พระกุเก่าเช่นนี้ จะต้องมีการทำของเทียมเลียนแบบค่อนข้างมาก จึงต้องพิจารณากันให้ถี่ถ้วนในการตัดสินใจที่จะสะสม ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของ Tee Review ที่นำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังเกี่ยวกับพระคงที่จังหวัดลำพูน สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปใหม่ต่อไปของ Tee Review สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ